สวัสดีพี่น้องมา วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวแต่มาทอดปลาเค็มกินข้าวกันพี่น้อง ทอดปลาเค็ม กินข้าวกัน ปลาเค็มนี่พี่น้องปลาตะเพียนนะถ้าใช้ไม่ได้หาไปซื้อเข้ามาแล้วก็ เอามาทำมามาบั้งให้ทีๆแล้วตากไว้แดดเดียวเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะมาทอดกินข้าว วันนี้อยู่คนเดียวกินปลาเค็มพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อน เนี่ยโอ้โหพี่น้อง ถ้าใครอยากกินวันนี้เมื่อวานนี้เจอไง เจอเข้า เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วใช้ก็มาล้างน้ำเกลือล้างน้ำความสะอาดก็มาบั้งทีทีทีแล้วก็หมักน้ำเกลือไว้คืน เช้ามาตากแดดจะจัดแดด เดี๋ยวมาทอดกินกัน เอาสักกี่ตัว ไม่ทอดหมดเลยพี่น้อง เอาสักสี่ตัวพอ โอ้ยมาหอมเลยอะพี่น้อง เดี๋ยวก็กิน ข้าวสวยร้อนๆนะ เปิดด้วยมือโอ้โหพี่น้องไง เดี๋ยวทอดให้เหลืองกันพี่น้อง เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ทอดให้เหลืองเลย โอ้โหพี่น้อง ไหน แต่ทอดอีกหน่อยยังนิ่มอยู่ เดี๋ยวมันไอ้อะไรอ่ะ ทอดให้ก้างกรอบหน่อย กดๆหน่อยพี่น้องให้น้ำมันเข้าไปข้างในข้างในได้กรอบ โอ้ยได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเหลืองขมไป เอาออกเอาออก เดี๋ยวจะเหลืองมากไปกรอบมากไปก็จะขม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องปลาตะเพียนแดดเดียวทอดหอมๆพี่น้องเอ้ย นี่โอ้โหน่ากินมากตาชัยทอดจนกรอบเลยนะ นี่เดี๋ยวมากินนี่พี่น้องน้ำพริกเผา น้ำพริกแมงดาเผาพี่น้อง ไข่ต้มผักต้ม นี่เลย เข้าดีไหมพี่น้อง อันนี้ผักเสี้ยนดอง นี่สำรับกับข้าวตาชัยมีหนวดเป็นไงพี่น้องมือนี้น่ากินนะ ปลาตะเพียนแดดเดียว น้ำพริกเผาน้ำพริกแมงดาเผาผักต้มไข่ต้ม โอ้โหพี่น้องหิวข้าวเลยเดี๋ยวไปกินข้าวกันพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวกัน เนี่ยกับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจานพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวกันเลย มาพี่น้อง ตาชัยอาบน้ำอาบอะไรเสร็จแล้วมากินข้าวกันเลย อืมนี่พี่น้อง ปลาตะเพียนที่ทอดไว้หอมๆ โอ้โหกรอบ อืมกรอบมากพี่น้อง อืมผักเสี้ยน กับข้าวง่ายๆจะตาย ทำกับข้าวเสร็จไปอาบน้ำ อืม ผักบุ้ง อร่อยอร่อย อืม วันนี้จะใช้อยู่คนเดียวลูกหลานออกไปเที่ยวกัน เลยจัดน้ำพริก ผักต้มปลาทอดมา ทอดจนกรอบอร่อย อืม ไข่ต้ม อืม มากินข้าวกันไทยกันเร็ว อืม กินคนเดียวก็อร่อยนะพี่น้อง ลูกกับหลานไปเที่ยวกันหมด หัวปีต้มพี่น้อง หัวปีต้ม อือ ทอดจนกรอบไปพี่น้องปลาตะเพียน บ้างทีๆหมักเกลือ ทำแดดเดียวแต่จะจัดนี่แดดเดียวอยู่เลย อืมหัวปีอร่อยมาก อือ นี่หมูสามชั้นทอดน้ำปลาของหลานเหลืออยู่